เกิดเรื่องสะเทือนวงการ อดีตพระเอกดัง วีรยุทธ รสโอชา ปลิดชีพตัวเองในบ้านพัก เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ล่าสุดมีข่าวแจ้งการสูญเสียคนในวงการบันเทิงไทยอีกหนึ่งท่าน ดีกรีพระเอกดังแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา กับการจากไปของวีรยุทธ รสโอชา ในวัย 59 ปี ที่ตัดสินใจปิดชีวิตตัวเองคาบ้านพัก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเรื่องเศร้าดังกล่าวนั้นได้ถูกเผยแพร่ผ่านทางเฟซบุ๊กของผู้ใช้งานที่ชื่อเสกสมแจ้งจิต โดยผู้โพสต์นั้นได้เขียนถึงอดีตพระเอกดังเพียงสั้นๆ ขณะที่ชาวเน็ตในโลกออนไลน์ เริ่มแสดงความอาลัยกับการจากไปของอดีตพระเอกดังในตำนานที่ฝากผลงานไว้อย่างมากมาย ซึ่งเฟซบุ๊กดังกล่าวได้ระบุว่า สิ้นพระเอกลุ่มเจ้าพระยา วีรยุทธ รสโอชาซึ่งประวัติโดยย่อของอดีตพระเอกดังนั้นได้ระบุว่าวีรยุทธ รสโอชาเกิดในช่วงเดือนมิถุนายน 2506 เป็นอดีตนักแสดงชาวไทยที่มีใบหน้าคล้ายกับลิขิตเอกมงคล อำพลลำพูน และวรเชษฐ์นิ่มสุวรรณ วีรยุทธได้สมัครเป็นนักเรียนการแสดงรุ่นเดียวกับบินบรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ธงชัยแม็กอินไตที่บริษัท CSP Production จำกัดของสรพงษ์ชาตรีและมีประสบการณ์เล่นโฆษณาเดินแบบก่อนเข้าสู่วงการภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ โดยปัจจุบันวีรยุทธแต่งงานมีลูกสาว 3 คน และหันไปทำธุรกิจเครื่องปั้นดินเผาที่จังหวัดอ่างทอง รวมทั้งเล่นการเมืองท้องถิ่น และเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดถึง 4 สมัย ซึ่งก่อนหน้านั้นวีรยุทธเคยสมรสกับอัมพาภูสิทธิ์นักแสดงหญิง โดยไม่มีลูกด้วยกัน และสุดท้ายทั้งคู่ได้หย่าร้างกันในภายหลัง dramanews ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียคนบันเทิงในครั้งนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ